สวัสดีครับทุกท่าน ข่าวริมคลองว่าด้วย ถอดรหัสพิมพ์เขียวสู่ดวงดาวของต้นข้าวสุปรียาธิดาลูกทุ่ง มากกว่าแค่การแสดง แต่คือการประกาศตัวตน การแสดงสดของต้นข้าวสุปรียาที่วัดเขาลังพัฒนาจังหวัดลพบุรี ไม่ใช่เพียงงานแสดงธรรมดาตามตารางงานของศิลปิน แต่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่สะท้อนเส้นทางอาชีพทั้งหมดของเธอเอาไว้ในค่ำคืนเดียว ค่ำคืนนี้มีความพิเศษซ้อนทับกันอยู่ถึง 3 ชั้น 1. รางวัลแห่งเกียรติยศ เกิดขึ้นในวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งเธอเพิ่งเข้ารับรางวัลเยาวชนต้นแบบจากกระทรวงศึกษาธิการในตอนเช้าของวันเดียวกัน 2. บทพิสูจน์หลังพายุ เป็นเวทีแรก ๆ หลังผ่านเหตุการณ์ดราม่าที่วัดไผ่โรงวัว จึงเปรียบเสมือนการพิสูจน์ตัวเอง และประกาศว่าเธอพร้อมจะเดินไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่ง 3. เวทีแห่งรากฐาน จัดขึ้นในงานวัด ซึ่งเป็นพื้นที่ฐานเสียงที่สำคัญที่สุดของศิลปินลูกทุ่ง เป็นเวทีที่เชื่อมต่อกับหัวใจของแฟนเพลงได้อย่างแท้จริง คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้น เพียงหนึ่งคืนบนเวทีงานวัด จะสามารถเปิดเผยพิมพ์เขียวสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์ลูกทุ่งยุคใหม่ของเธอได้อย่างไร คำตอบเริ่มต้นจากพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของศิลปินลูกทุ่ง นั่นคือความสามารถในการเชื่อมต่อกับผู้ชม ศิลปะแห่งการเชื่อมต่อ ทลายกำแพงด้วยความเป็นกันเอง ในยุคที่ศิลปินจำนวนมากพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ และเว้นระยะห่างจากแฟนคลับ ต้นข้าวสุปรียากลับเลือกใช้กลยุทธ์ที่ตรงกันข้าม เธอใช้ความเป็นธรรมชาติและความเป็นกันเองเป็นเครื่องมือสัมพันธ์ ในการทลายกำแพง และสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้ชม พฤติกรรมที่เป็นรูปธรรมบนเวทีสะท้อนกลยุทธ์นี้ได้อย่างชัดเจน การทักทายแบบบ้านๆ เธอไม่ได้เริ่มต้นด้วยสคริปต์ที่เป็นทางการ แต่ด้วยคำถามง่ายๆ อย่าง ร้อนไหมจ๊ะ หรือการแซวให้คนดูที่นั่งในเต็นท์กับนอกเต็นท์สลับที่กัน ผลลัพธ์คือการลดสถานะความเป็นศิลปิน หรือ deprofessionalization ชั่วคราว เพื่อสร้างความเท่าเทียมและทำลายกำแพงทางจิตวิทยากับผู้ชมทำให้เกิดพื้นที่ปลอดภัยหรือ safe zone ที่ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโชว์ การแสดงความรู้สึกจริง ๆ จังหวะที่เธอบอกอย่างเป็นธรรมชาติว่า หนูว่าหนูหิวอะค่ะ แล้วเล่าเรื่องผัดไทยที่แฟนคลับนำมาฝาก ผลลัพธ์ นี่คือการเปิดเผยความเปราะบางอย่างจงใจ หรือ calculated vulnerability เพื่อเปลี่ยนบทบาทจากผู้ให้ความบันเทิง มาเป็นผู้ที่ต้องการการดูแลทำให้เธอเป็นศิลปินที่จับต้องได้ เหมือนลูกหลานที่น่าเอ็นดู ซึ่งกระตุ้นให้เกิดความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเรียกแฟนคลับว่า แม่แม่คำเรียกนี้ไม่ใช่แค่คำพูดติดปาก แต่เป็นการวางตำแหน่งความสัมพันธ์ใหม่ ผลลัพธ์ เปลี่ยนสถานะจากศิลปินที่น่าชื่นชม ให้กลายเป็นคนที่อยากดูแลและสนับสนุน ซึ่งสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งที่เรียกว่า ความสัมพันธ์แบบพึ่งพิง หรือ parasocial relationship และเป็นฐานกำลังที่สำคัญที่สุดของเธอ แม้ความเป็นกันเองจะเป็นจุดแข็ง แต่ก็มีความท้าทายซ่อนอยู่ระหว่างคำว่า เข้าถึงง่ายกับดูไม่เป็นมืออาชีพ ซึ่งเธอก็มีการจัดการที่ชาญฉลาดเพื่อรักษาสมดุลนี้ไว้ คำสัญญาผ่านความถ่อมตน กลยุทธ์มัดใจฐานแฟนคลับเดิม ความถ่อมตนของต้นข้าวไม่ใช่ลักษณะนิสัยส่วนตัว แต่เป็นกลยุทธ์ที่เฉียบแหลมในการบริหารความคาดหวัง และรักษาฐานแฟนคลับกลุ่มแรกที่สนับสนุนเธอมาตั้งแต่ต้น คำพูดสำคัญที่เธอมักพูดบนเวที คือเครื่องยืนยันที่ดีที่สุด หาต้นข้าวเนี่ย ตั้งแต่หนูยังไม่ดังเลยนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ดังเหมือนเดิม ประโยคนี้ไม่ใช่แค่การถ่อมตน แต่คือคำสัญญาใจที่มอบให้แฟนเพลงกลุ่มแรก ว่าแม้เธอจะเติบโตและมีชื่อเสียงไปไกลแค่ไหน ก็จะไม่ลืมพวกเขาที่เคยอยู่เคียงข้างกันมา การกระทำนี้เชื่อมโยงอย่างแนบแน่น กับการที่เธอให้เครดิต และขอบคุณรายการดวลเพลงชิงทุนอยู่เสมอ ซึ่งเป็นการตอกย้ำเรื่องเล่าต้นกำเนิดของตัวเองให้แข็งแกร่ง เรื่องราวของเด็กธรรมดาที่มีความฝัน และต่อสู้จนสำเร็จ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่า ความสำเร็จของเธอเป็นความสำเร็จของพวกเขาด้วย นี่คือการผสมผสานที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เพราะในวันเดียวกัน เธอได้รับการยอมรับถึงสองทาง ทั้งการยอมรับจากมหาชนผ่านทีวี จากรายการดวลเพลงชิงทุนที่เป็น Origin Story และการยอมรับจากสถาบันที่เป็นทางการ คือรางวัลเยาวชนต้นแบบที่เพิ่งได้รับในเช้าวันเดียวกัน เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือที่ครบทุกมิติ จากการพูดคุยที่จริงใจบนเวที ก็ส่งต่อไปยังการแสดงผ่านบทเพลง ซึ่งมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีไม่แพ้กัน ตัวตน อดีต และอนาคตในหนึ่งโชว์ การเลือกเพลงของต้นข้าวในคืนนั้น เป็นการนำเสนอตัวตนและเส้นทางชีวิตของเธออย่างครบถ้วนในหนึ่งโชว์ ราวกับกำลังเล่าเรื่องผ่านบทเพลง โดยมีองค์ประกอบ 3 ส่วนที่ชัดเจน 1. นำเสนอปัจจุบัน เธอร้องเพลงของตัวเอง เช่น จากใจต้นข้าว เพื่อสร้างการจดจำและตอกย้ำตัวตนในฐานะศิลปินที่มีผลงานเป็นของตัวเอง 2. คารวะอดีต เธอร้องเพลงของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สำคัญในการสร้างความน่าเชื่อถือ และแสดงความเคารพต่อรากเหง้าของวงการเพลงลูกทุ่ง 3. ตอกย้ำจุดเปลี่ยน เธอร้องเพลงที่เคยใช้ประกวดในรายการดวลเพลงชิงทุน เพื่อเชื่อมโยงผู้ชมกลับไปยังเรื่องเล่าต้นกำเนิด และย้ำเตือนถึงจุดที่ทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนไป ไหวพริบและหัวใจที่หน้าเวที นอกเหนือจากเพลงที่เตรียมมา ไฮไลท์สำคัญคือการรับคำขอเพลงสดจากแฟนคลับที่เขียนโน้ตส่งมาหน้าเวที คือเพลงเลด20 การที่เธอกล้าร้องเพลงตามคำขอทันที แสดงให้เห็นว่าความสุขของผู้ชมสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบของโชว์ และเธอยังได้กล่าวประโยคสำคัญที่ว่า จริง ๆ แม่ไม่ต้องให้ตังหนูก็ร้อง ซึ่งเป็นการซื้อใจอย่างมหาศาล เพราะมันได้เปลี่ยนธุรกรรมทางการเงินให้กลายเป็นของขวัญที่มอบให้ด้วยใจ สร้างคุณค่าทางอารมณ์ที่เหนือกว่ามูลค่าทางการเงิน และเมื่อเจอคำขอเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ เธอก็ใช้ไหวพริบในการปฏิเสธอย่างนุ่มนวลและสร้างสรรค์ ยกเว้นเพลงเอาไว้สัก2-3เพลงนะคะ เพราะว่าอะไรรู้คะ ติดลิขสิทธิ์ไม่มีตังค์จ่ายเขา โมเมนต์นี้เปลี่ยนข้อจำกัดทางธุรกิจที่น่าอึดอัดให้กลายเป็นเรื่องตลกที่ทุกคนเข้าใจและหัวเราะไปด้วยกัน แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพที่มาพร้อมกับความเข้าใจในความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง และท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นนี้เอง เธอก็ได้เลือกที่จะประกาศก้าวต่อไปที่สำคัญที่สุดของเธอ ประกาศทิศทางใหม่ณลานวัดเขาลังพัฒนา จุดไคลแม็กซ์ของค่ำคืนนั้น คือการที่ต้นข้าวเลือกใช้เวทีงานวัดแห่งนี้ เป็นสถานที่ประกาศทิศทางใหม่ของการทำงานของเธออย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปจะรับงานแสดงพร้อมวงดนตรีเต็มรูปแบบเท่านั้น การประกาศข่าวใหญ่ณลานวัดคือการสื่อสารที่เฉียบแหลม และมีความหมายซ้อนทับกันหลายชั้น เพราะมันส่งสารที่แตกต่างกันไปยังกลุ่มเป้าหมาย2กลุ่มในเวลาเดียวกัน สารที่ส่งถึงแฟนคลับดังเดิม สื่อสารเพื่อยืนยันคุณค่า แฟนคลับกลุ่มแรกคือคนสำคัญที่สุด สารที่ส่งสู่ตลาด ส่งสัญญาณสู่ตลาดว่าประกาศความพร้อมสำหรับเวทีระดับที่สูงขึ้น บริหารความคาดหวังเชิงรุก คือการสกัดกั้นความรู้สึกว่าดังแล้วเข้าถึงยากก่อนที่จะเกิด คือการยกระดับแบรนด์ เปลี่ยนสถานะจากนักร้องรับเชิญสู่เจ้าของโชว์ นี่คือการเปลี่ยนผ่านที่นุ่มนวลและให้เกียรติแฟนเพลงเดิมอย่างที่สุด ขณะเดียวกันก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงการเติบโตในก้าวต่อไปของเธอ จิตวิญญาณจากลานวัดสู่ทุกเวทีที่ยิ่งใหญ่ การแสดงที่วัดเขาลังพัฒนาในคืนนั้น จึงเป็นเหมือนภาพตัดขวางที่สมบูรณ์แบบของศิลปินที่ชื่อต้นข้าวสุปรียา ที่เผยให้เห็นทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคตของเธอในที่เดียว มันคือส่วนผสมที่ลงตัวอย่างยิ่งระหว่างเสน่ห์ของลูกทุ่งแบบดังเดิม ที่เน้นความสัมพันธ์ส่วนตัว กับวิสัยทัศน์ของนักธุรกิจรุ่นใหม่ ที่เข้าใจเรื่องการสร้างแบรนด์และการลงทุน เราได้เห็นองค์ประกอบแห่งความสำเร็จที่ตกผลึกอยู่ในตัวเธออย่างชัดเจน อดีต ความกตัญญูต่อจุดเริ่มต้น รายการโทรทัศน์ และแฟนเพลงกลุ่มแรกที่ไม่เคยลืม ปัจจุบัน การทำงานหนักที่พิสูจน์ได้จากตารางงานที่แน่นขนาด เดินทางข้ามจังหวัดในคืนเดียว อนาคต วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการเติบโตและการลงทุนเพื่อยกระดับตัวเอง วงดนตรีเต็มรูปแบบ เรื่องราวของต้นข้าวในคืนนั้น ได้ทิ้งข้อคิดสำคัญไว้ว่า พิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนของศิลปินลูกทุ่งยุคใหม่ อาจไม่ใช่การทิ้งรากเหง้าเดิมเพื่อมุ่งสู่ความเป็นสากล แต่คือการเรียนรู้วิธีที่จะนำจิตวิญญาณของงานวัด ไปสู่ทุกเวทีที่ได้ขึ้นไปยืน ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม ข่าวริมคลอง